วันนี้น้องแต่งตัวไปไหนคะ เรนนี่ขาวันนี้หนูแต่งตัวไปไหนคะเนี่ย อยู่บ้านเหรอคะ ไหนคุยกับแม่ก่อนเร็ว อันนั้นตัวอะไรคะ ในมือตัวอะไรคะ ปิกาจูเหรอ ใช่เปล่า ใช่เหรอ ไหนน้องจระเข้ด้วยไหม มีน้องจระเข้ด้วยไหม
ใช่
ของใครคะเนี่ย
อม
ของโอมเหรอ โอมให้เล่นไหม ให้เล่น เล่นด้วยเหรอ เล่นด้วยเหรอ โอมให้เล่นเหรอคะ ไหนของเล่นโอมเยอะไหมพาไปดูของเล่นโอมหน่อย ไหน ของเล่นโอมอยู่ตรงไหน ไหนพาไปดูหน่อยสิ ไปเร็วลุกลุกพาไปดูหน่อยค่ะ อยู่ตรงไหนของเล่นโอมอยู่ตรงไหนคะอ้าวโหลุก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 ต้องเดินอย่างนั้นเหรอคะ ไหนทางไหนอะ ไหนของเล่นโอมอยู่ไหน ไปดูดิ ไหนคะ โอ้เนี่ยเหรอคะของเล่นโอม ไหนหนูเลือกสิเอาตัวไหน ไปเลือกให้แม่หน่อย เอาตัวไหนได้บ้าง เล่นตัวไหนได้บ้าง ไหนเล่นตัวไหนได้บ้างคะ เล่นตัวไหนได้บ้างคะ โอ้โห เก็บเหรอคะ โอ้โห เก็บที่เดิมเหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ ตบมือค่ะ โอ้โห เก่งค่ะ เอาตัวไหนดีนะ ไหนหยิบตัวไหนดีนะ ชอบตัวไหนคะลูก ไหนหันมาให้แม่ดูหน่อย ชอบตัวไหนคะ น้องตัวนี้เหรอ โอ้โห ต้องเดินอย่างนั้นเหรอคะอันนั้นเดินไปเล่นทางไหน โอ้โห นั่งเล่นบันไดเหรอคะ โอ้โห เอาน้องนั่งเล่นด้วยอ่ะน้องถ่ายรูปก่อนให้น้องถ่ายรูปด้วย